เราจะไปนั่งรถไฟเข้าเมืองกันนะครับ ทางลงไปรถไฟจะอยู่ตรงระหว่าง ประตู สามกับประตูสองตรงนั้นนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงประตูสี่นะฮะ อาคารสนามบินใน ที่ Kunming สางชุยนะฮะสางชุยหรือสางชุยนี่นะฮะ มีประตูหนึ่งสองสามสี่จนถึงตรงนี้นะฮะ ดังนั้นทางลงรถไฟจะอยู่ตรงกลางนะฮะอยู่ระหว่างประตูสองกับประตูสามนะครับ รถไฟเที่ยวหกโมงเช้าครับ เดินลงบันไดเลื่อนเลยนะฮะ นะฮะประตูสามนะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงบันไดเลื่อนนะฮะ หรือจะลงทางฝั่งนู้นก็ได้นะฮะ นะฮะรถไฟสายหกนะฮะ นั่นนะฮะอยู่ทางขวามือนะฮะตรงที่คนเดินออกมานั่นนะครับ เดินลงไปทางนี้นะฮะรถไฟสายหกครับ ตัวนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดิน สายหกนะฮะหรือว่า Metro Line นะฮะ number six ไป East Coast Station หรือว่า สถานีรถไฟในเมือง Kunming นะครับ First Train Depart Time Departure Time นะ หกจุดสองศูนย์ นะครับคือรถไฟเที่ยวแรก หกจุดสองศูนย์ นะครับรถไฟเที่ยวสุดท้าย ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ ครับ เอ่อ Toward Western Hill Park of Line สามโอ้ มี Line หกนะฮะ เอาง่ายๆจำว่าหกโมงยี่สิบนะฮะเที่ยวแรกนะฮะ เที่ยวสุดท้ายคือสองทุ่มเอ้ยสี่ทุ่มยี่สิบนะฮะ ค่ารถไฟก็ห้าหยวนนะครับ ระยะทางประมาณสิบแปดกิโลเมตรเกือบสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ วันนี้ก็สถานีรถไฟยังไม่เปิดให้คนเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าเที่ยวแรกนั้นยังไม่ได้ ใกล้จะถึงเวลานะฮะ ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงเช้าแล้วนะฮะตอนนี้ เหลืออีกถึงยี่สิบนาที จะรออยู่ด้านนอกก่อนมีเครื่องขายตั๋วอัตโนมัติด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นั่นนะฮะเพิ่งจะหกโมงเช้าเองครับ นี่นะฮะมีเครื่องจำหน่ายตั๋วอยู่คนก็มารอซื้อตั๋ว รถไฟเที่ยวแรกเข้าเมืองตอนหกโมงยี่สิบนะครับตอนนี้ประมาณ หกโมงเช้าเศษๆนะฮะ รออยู่นะฮะ นี่นะฮะดูเขาก่อน มันมีแต่ภาษาจีนนะครับไม่มีภาษาอังกฤษนะ <laughs> อ่านไม่ออกนะฮะก็จะดูเขาก่อนแต่จึงมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออยู่นะฮะตรงนั้น แต่ว่าเขาก็จะพูดภาษาจีนนะฮะเราก็จะฟังไม่รู้เรื่องอยู่ แล้วก็ สายหกอยู่ฮะหนึ่งสองสามห้าหกอันนี้คือจำนวนเหรอฮะ หยอดตังค์เดี๋ยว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 ดูก่อน ยังไงเนี่ย แล้วก็เงินทอนออกมาตรงนี้ อืม อืม โอเค โอเค อย่ารับเหรียญหนึ่งนะฮะเหรียญหนึ่ง เหรียญห้าเออแบงค์หนึ่งแบงค์ห้าแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบนะฮะ รับสูงสุดคือแบงค์ห้าสิบนะครับ แบงค์ร้อยไม่รับนะฮะว่าเป็นแบงค์ใหญ่เกินไปนะฮะแบงค์ร้อยคือประมาณเกือบห้าร้อยบาทนะฮะ รับได้ถึงแบงค์ห้าสิบก็คือประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะฮะ ผมขึ้นมาเนี่ยฮะมีแต่ภาษาจีนนั่นแหละฮะเนี่ย ยังไงเนี่ย เมโทรไลน์หนึ่งสองสายหนึ่งสายสองมีหลายสายนะฮะ เราจะไปสายหกนะฮะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยก็ได้ครับ
那你扫手机微信扫那个码，不需要买票。
สายหกนะฮะกดเลขหกนะฮะแล้วก็ East Coast Station นี่วะ ห้าหยวนสองอ๋อ <laughs> แบงค์ยี่สิบรับเข้าไปนะฮะมันก็จะคำนวณให้นะฮะก็สิบเหรียญก็จะทอนมาสิบนะฮะ